ตอนนี้เราจะมาประยุกต์ นะคะ ประยุกต์ ทานนม kefir กับผลไม้เพื่อจะดับความเปรี้ยวแล้วก็ทานให้อร่อย เราก็หั่นผลไม้เราก็เลือกผลไม้ที่เรามีอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ ก็ หั่นเป็นลูกเต๋าลูกเต๋าใส่เข้าไป เพื่อที่เราจะดับความเปรี้ยว องุ่นตอนนี้มีแตงโมกับองุ่น ล้างให้เรียบร้อยนะคะองุ่นก็ล้างให้เรียบร้อยแล้วก็ คว้านเม็ดออก หั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ เอาเม็ดออก เราจะรับประทานให้มันอร่อยนะคะ แล้วก็ นม kefir มา เนี่ยเราก็มาเทใส่ แล้วเราก็ได้มารับประทานเนี่ย ผลไม้เป็นโยเกิร์ตผลไม้ รับประทานดับความเปรี้ยวจะได้รสชาติที่อร่อย รสชาติมันก็จะเปรี้ยวพร้อมกับ ความหวานของผลไม้ มันก็จะได้ประโยชน์ของผลไม้แล้วก็ ประโยชน์ของนม kefir เข้าไปด้วย โอเคค่ะ